ส่งงานต่อเนื่องนะครับ เคฟล่ากระจังนะครับ กระจังโตโยต้านะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Vigo แชมป์นะครับ หน้ายักษ์นะครับ ของเดิมนะครับ เป็นคราบนะครับ รอยฉีดหมองถลอกลอกนะครับ นี่นะครับ ดูแล้วเกกาตานะครับ นำมาบิ้วใหม่นะครับ เคฟล่านะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ ตาโลโก้ตัวนี้นะครับ เลือกสีเลือกลายได้นะครับ เคฟล่า by CK การช่างอยุธยาทำได้มากกว่า 12 สีนะครับ มีหลายแบบหลายลายให้เลือกนะครับ ของแท้เดิมนะครับ ชิ้นส่วนในส่วนของโครเมียมนะครับพ่นสียึดเกาะนะครับ ตีพื้นใหม่นะครับพ่นสีรองพื้น อีบ็อกซี่อย่างดีนะครับ ตีพื้นใหม่นะครับ ต้นทุนเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ ดูความหล่อเพลินๆนะครับ เข้าทุกซอกทุกมุมคุณไม่หลอกดาวแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ให้ดูจะๆดูเพลินๆนะครับพลิกให้ดูนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ ซอกไหนมุมไหนนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ตัวนี้กระจังนะครับ Hilux Vigo แชมป์นะครับ หูกระจกนะครับ หูกระจกก็จะแยกเป็นหลายส่วนนะครับ หลายส่วน ชิ้นส่วนหูกระจก ตัวหูกระจก ตัวฐานกระจก ตัวครอบกระจกนะครับ แยกทำให้ทุกชิ้นนะครับ พอดีเป็นลูกค้าเจ้าเดียวนะครับนำรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อหลายรุ่นนะครับ ส่งทีเดียวนะครับ มีหลายแบบหลายลายให้เลือกนะครับ อย่างที่บอกนะครับ สเต็ปการทำแต่ละคนทำมากทำน้อยไม่เท่ากันนะครับ ความชอบก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เคฟล่าตัดสีนะครับ ก็จะเป็นมิติเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ใช่เฉพาะสีแดงนะครับทำได้มากกว่า 12 สีนะครับ ความชอบแต่ละคนนะครับทำทั้ง 3 แถบทำแถบเดียวนะครับ นี่นะครับ ลูกค้านำรถมาหลายคันนะครับ ชิ้นไหนไม่ดีไม่ถูกใจนะครับ มีปัญหาหมองถลอกลอกนะครับ ไม่น่าจับไม่น่ามองนะครับนำมาบิ้วใหม่นะครับ ใช้ลายกว่าเดิมนะครับ จบนะครับกับ CK การช่างอยุธยา เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่าย สวัสดีครับ